สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงตระหนักในพระราชฤทัยว่า ธรรมชาติคือสายใยแห่งชีวิต ทั้งมนุษย์ ป่า พืชพันธุ์และสรรพสัตว์ ต่างเชื่อมโยงกันเป็นวงจรที่เกื้อกูลกันอย่างลึกซึ้ง ที่สำคัญ ทรงให้ความสำคัญในการฟื้นฟูอนุรักษ์ป่าและทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม โดยมีมนุษย์เป็นศูนย์กลาง
น้ำเนี่ยนะมาจากป่า ฝนเนี่ยนะมาจากป่า ที่ที่เขาอยากให้มีป่าเนี่ยนะเพื่อพวกเราเนี่ยได้มีน้ำเพื่อว่าฝนได้ตกบ่อยเข้านะมากขึ้นถ้าเราตัดป่าไปเรื่อยๆเนี่ยฝนจะไม่มีเลย
ในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้พระราชทานโครงการป่ารักน้ำแห่งแรก ที่บ้านถ้ำติ้ว อำเภอสองดาว จังหวัดสกลนคร ทรงปลูกป่าเป็นตัวอย่าง และชักชวนให้ราษฎรมาช่วยกันปลูกต้นไม้ รักษาป่า ณ วันนี้ ป่ารักน้ำแห่งแรกณบ้านถ้ำติ้ว ได้เปลี่ยนสภาพจากป่าเสื่อมโทรม มาเป็นผืนป่าที่ร่มรื่นด้วยพันไม้ ให้ราษฎรได้ใช้ประโยชน์ พร้อมทั้งสร้างความตระหนักในความสำคัญของป่า จากบ้านป่ารักน้ำบ้านถ้ำติ้ว โครงการป่ารักน้ำได้ขยายผลในการช่วยฟื้นคืนและรักษาผืนป่าในหลายพื้นที่ในจังหวัดสกลนครและใกล้เคียง พระราชดำริในการรักษาสายใยแห่งธรรมชาติในลักษณะคนอยู่คู่กับป่าได้อย่างมีความสุข คนไม่ทำลายป่า ป่าให้อาหารและความร่มรื่นกับคน เป็นแนวทางที่ก่อเกิดโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ตามพระราชดำริ โดยการจัดระเบียบพื้นที่อยู่อาศัยและทำกินให้เป็นสัดส่วน เพื่อให้ราษฎรมีที่อาศัยดำรงชีวิต โดยไม่บุกรุกป่าอีก พร้อมทั้งการพัฒนาอาชีพและคุณภาพชีวิต ปลูกฝังจิตสำนึกให้ช่วยอนุรักษ์ และฟื้นฟูป่าต้นน้ำลำธารและปลูกป่าเพิ่มเติม ในพื้นที่เสื่อมโทรม ปัจจุบันโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ตามพระราชดำริ ได้เป็นนกลไกสำคัญที่ช่วยรักษาผืนป่าต้นน้ำลำธารในภูมิภาคต่างๆ ในภาคเหนือ เช่น โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่บ้านหนองห้า อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เช่น โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ ผานางผาเกิ้ง อำเภอเอราวัณ จังหวัดเลย ภาคใต้เช่น โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ นิคมสร้างตนเองสุขิริน บ้านศิลปาชีพ อำเภอสุขิริน จังหวัดนราธิวาส นับเป็นความหวังที่คนไทยจะได้ตระหนักในคุณค่าของสายใยธรรมชาติที่เกื้อกูลทุกสรรพชีวิต ดังพระราชดำรัสที่ว่า เราควรใช้ทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้อย่างระมัดระวัง และทำนุบำรุงให้คงอยู่ตลอดไป มิใช่ให้ประวัติศาสตร์จารึกได้ว่า ทรัพยากรเหล่านี้ถูกทำลายหมดสิ้นในระยะเวลาอันสั้นแค่อายุของเรา